5 เหตุผลทำไมถึงต้องซื้อรถขนส่งโลจิสติกที่โตโยต้า จีเอ็นดี สวัสดีครับ ผมเซวัตที่ปรึกษาการขายของบริษัทโตโยต้า จีเอ็นดี ครับ 5 เหตุผลครับทำไมถึงต้องซื้อรถขนส่งโลจิสติกโตโยต้า จีเอ็นดี 1. ทำให้ครบจบที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นรถห้องเย็น รถแห้งคาร์โก้ หรือรถตู้แห้งสแตนเลส รถแพปลา รถกับข้าว รถต่อคอก เราทำให้ครบพร้อมใช้งานไปเลยครับ 2. จัดสเปคให้ตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะนำรถไปใช้งานด้านใด เรามีบริการตกแต่งให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นคอกเหล็กแซมเลส ตู้ทึบคาร์โก้ ตู้สแตนเลส คอกเสมอหัวเก๋ง ตู้เย็น แอร์ทำความเย็น ล้อกระทะผ่า พร้อมยางบรรทุก แหนบ เพลาลอยเฟื่องแท้ โช้คไขว้ ดามกระบะ 3. ไฟแนนซ์ผ่านง่าย สะดวก เพราะเราบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน ให้คำปรึกษาด้านไฟแนนซ์ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพไหน ก็สามารถออกรถกับเราได้ 4. ส่งมอบรถถึงที่ตัดปัญหาการเดินทาง 5. บริการหลังการขายประทับใจด้วยช่องซ่อมพิเศษ ไม่ต้องรอคิว เพียงโทรนัดหมายก่อน 30 นาที จะซื้อรถขนส่งต้องที่นี่โตโยต้า จีเอ็นดี ชลบุรี เราเป็นที่หนึ่งเรื่องรถขนส่งทำให้ครบ จบที่เดียว สวัสดีครับ